หมูแดดเดียวแม่ต้อยนะคะ หนูชอบกินขนาดนั้นเลยเหรอลูก
แม่ไปนี่ลูกแม่ไปเที่ยว
อืม อืม อร่อยมากเลยดูน้ำลายไหลมา
ไปเยี่ยวเสร็จแล้วพ่อ
มา ฮัลโหล
ไปเยี่ยวเสร็จแล้ว
ไม่กินไม่กินกินน้ำเยอะ
เมื่อกี้เดินไปแล้ว
อร่อยนะอร่อยไหมเลยหักเลย
จะไปแล้ว
เดี๋ยวพ่อให้แม่ชิงกลับบ้านก่อน
ไปเยี่ยวให้ทั่วบ้านหน่อยมันไม่หลง
อืม
เยี่ยวทั่วซอยกลับบ้าน
อร่อยใช่ไหมชอบ
แต่มันไม่รักกินนะเนี่ย
อืม ชอบยังชอบกินอร่อย
เนี่ยพ่อ
มันอร่อย
ก็ เอา